กลับมาอีกครั้งครับ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่ได้อยู่ Guangzhou ก็เลยอยากกินอะไรที่มันเป็นที่สุดของที่สุด ปรึกษากับคนนู้นคนนี้คนนั้น สรุปว่าต้องมาลองเป็ดนกพิราบ นกพิราบครับเขาบอกว่านกพิราบที่นี่อร่อยกว่าที่ฮ่องกงอีก มายังไงดีก็หาข้อมูลดูเชอรี่บอกว่า มาถิ่นนี้ครับซาเมียน ซาเมียนถิ่นซาเมียนเป็นไงลองดู เป็นเกาะน้อยๆครับ เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ ขั้นไว้ ตรงเนี้ยเป็นที่ท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าเป็นตึกฝรั่ง ตึกฝรั่ง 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 เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเดินเที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะหาที่ซาเมียนต้าจิ๋วเตี้ยน มีภัตตาคารขายเป็ด นกพิราบไม่ใช่เป็ดแม่ นกพิราบที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดกัน เดี๋ยวขอชิมหน่อยสักตัวสองตัวไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปลองดู โอเค ไป